สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผม FC สุภูสุคนครับผมนะครับอยู่กับบ่าวตั้มเพื่อเก่าครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ บ่าวตั้มครับอยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับผมเป็นเสาร์วันที่27นะครับวันอาทิตย์ครับพี่น้องนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับมาสำรวจราคาควายครับอยู่ตลาดนะครับว่ามื้อนี้จะเป็นจังไดแน่นะครับผมก็ เรื่องครับพี่น้องครับผมก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเด้อนะครับให้บ่าวตั้มหาควายงามราคาดีๆมาฝากฟรีฝากน้องครับผมไปรับชมกันเลยครับ
ครับ
แม่อย่างน้อยครับผม
แม่ติ๋ม
แม่ตีมมาจากไหนครับแม่
มาแต่น้องแก่
น้องแก่
จ้ะ
ท่านไหนแม่
เด้ข้างมันเทื่อมนี่แล้ว
ทางมันเทียมเนี่ยบ่เอามาจากตัวครับคุณแม่มือเนี่ย
จ้ะ เอาสมาสองตัว
สองตัวเป็นโคมมาครับเลยเป็นแม่เดียวครับแม่
เป็นแม่ลูก
แม่ลูก
แม่ลูกแม่กระท้องละ
ท้องผู้ใดครับเนี่ยแม่เพื่อนน่ะ
มีใบอยู่จ้ะ
มีใบนะให้ลูกเบิ่งนะครับ
จ้ะ แม่ทับมาได้5 เดือนแล้ว
อ๋อ แสนเพชรของร่องเกียงนะครับเนาะ
จ้า
อ๋อนี่นะครับ แสนเพชรได้จะเดือนละคุณแม่เนี่ย
มาได้5 เดือนแล้วบ่ลูก
5 เดือนแล้วนะครับเนาะ
จ้า
อ๋อผสมโตมากนะครับ
จ้า
ของแสนเพชรของร่องเกียงนะครับแม่พันธุ์เพิ่นสูงอะไรไปเลยครับคุณแม่นี่
จ้า
ประมาณ37 38ได้บ่หรือว่าสี่ ไป
ก็สิบ่ฮอดดอกติ
ประมาณ36เลยเนาะ
ห่วยฮอดบ่น้อสิบ่
36 37นี่แล้วครับประมาณนี้นะครับน้อยเนาะ
จ้าจ้า
พอสูงอยู่นะครับผม
บ่สูงปานใดดอก แต่เท่าใดแม่ก็บ่ได้ว่า
อีแม่สูงไรปานใดนี่
ฮะ
อีแม่สูงไรปานใดความสูงแม่น่ะ
แม่150 150แม่ 150
150 อ๋อประมาณ3 38ไปเอาสี่37 38นะครับพี่น้องเลยนะครับ
จ้า
ได้ลูกไปจากตัวแล้วครับแม่พ่อหูป่ะ
แม่ก็ซื้อมามันเมินลูกตัวที่3ค่าท้องนี่บอกผู้เจ้าของเพิ่นว่าจ้า
3 5 ทองเนาะ ประมาณนี้นะครับผม
แม่มาแม่ก็มาทับเอา
ลูกภูลูกแม่นะครับคุณแม่
ลูกผู้
ลูกภู
จ้า
ลูกภูนี่ลูกพ่อใดครับแม่ลูกพ่อใด พ่อคุณฟูเขาเนี่ยบ่ พ่อบ้านเขาเนี่ยบ่พ่อมัน
จ้าพ่อบ้านอันนี้แม่มาทับเอา
อันนี้แม่มาทับเป๋านะครับเนาะ
จ้าอยู่ในท้องแม่มาทับ
5 เดือนนะครับผมโอ้แข้งขาดีนะครับเล็บแข้งเล็บขาดี
จ้า
นะครับเนื้อหนังดีเลยนะครับอ่างไงนะครับผม ตำนี้บ่มีเนาะตำนงตำนี้บ่มีเนาะโอ้
จ้าบ่มีหยัง หูพร้อม
พร้อมเชือกเนาะ
จ้า
โอ้ขอทานะครับตาเจียมเจียมจำมีนะครับผมเอาอีแม่มาไปเลยครบดิเปิดไปเลยไปเลยราคาขอราคาเลย
จ้า แม่ว่า160,000
160,000
จ้า
100,000ต่อรองไหนบ่นี่
ได้หน่อยนึงอยู่
ได้ครับเนาะ ได้น้อยนึงนะครับผมเป็นโค้มแม่ลูกครับผม
จ้า จ้า
ลูกเพิ่งอาจจะบ้านปีนะเนาะใช่บ่
ก็สิปีนี้ละลูก
บ้านปีเนาะมึงจะพอเป็นไงกับบ้านปีนะครับผมลูกชายงามๆเลยนะครับผมเอาอีแม่ผมขอเบอร์นะครับวันนี้
จ้า จ้า
ไม่โทร จำได้บ่เบอร์
เบอร์โทรชื่อบ่ได้
อ๋อเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับเด้อนะครับผมโอเคขอบคุณครับแม่มันๆครับ
จ้า จ้า
ครับสวัสดีครับ
เอามาจากตัวครับพ่อมื่อนี้
เอามาตัวเดียวครับ
อ๋อขอราคานะครับพ่อเบอร์นี้ฟังหน่อยนี่
ไอ้60ครับ
เปิดไป60จักปีจักเดือนแล้วครับพ่อนี่
ปี6 เดือนครับ
ปี6 เดือนความสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ127 28ได้บ่
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะแต่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณ
อืม
บ่เกิน20 127ดอกประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ประมาณต้นโตดีนะครับ60นะครับผม โอ้งามนะครับสาวหน่อยนะครับ เลยกำลังหาครับสาวหน่อยไปเลี้ยงนะครับพี่น้องนะครับ ต่อกันครับต้นตัวดีนะครับนี่แข้งขาดีเลยนี่นะครับควันสวยๆเลยครับควัน ก็ถ่ายงามนะครับ หางเป็นพุ่มสวยนะครับ ตัวแข้งขาดี โอ้งามนะครับสาวหน่อยตัวนี้นะครับเปิดไป60นะครับผม ปีนี้เดือนครับพ่อ
หืม
ปีนี้เดือนก่อนนะลูกก็ลืมเมื่อกี้
ปี6 เดือนครับผม
ปี6 เดือนเนาะประมาณ126 27นะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ประมาณซ้ำตัวกับอีตัวน้อยอยู่บ้านนะอ๋อนะครับประมาณ26เอาคุณพ่อผมขอเบอร์นะครับผมเบอร์โทร
ไอ้
ครับผม
094-289-8689ครับ
8689นะพ่ออย่างนะครับ
พอใช่ครับ
พ่อใส่มาจากไหนครับพ่อ
มาแต่บ้านหนองนาคำครับ
น้องนะครับอ๋อโอเคพ่อประมาณขอบคุณครั
ครับ ครับผม
บผม พ่ออย่างนะครับผม
เลยคุ้ยมา4 ตัว
ที่ตัว
ครับ
อ๋อตัวแรกนะพ่อ
ครับนี่ตัวที่แรก
ตัวแรกตัวผู้ครับพ่อนี่
ครับผูมัดทั้งสี่
แม่ผู้เบิ้งที่เลย
ครับ
ขอราคาแต่ละตัวนะครับพ่อ
ตัวนี้39
39,000นะครับผม
ต่อได้
ต่อได้อีกนะครับ39,000โอ้แข้งขาดีนะครับผม
ครับ มูล่า
มูลาบ่พ่อเป็นลูกครึ่งบ่ผสมบ่
ครับ ลูกครึ่ง
นะครับ39เอาตัวสองเนี่ย เป็นไหมแม่เป็นไหมครับผม
สามตัวนี้ก็ตัวละ37,000
อ๋อ37,000ก็สามตัวนี้เลย
ครับ
นะโอ้นะครับ
ต่อได้หมดคู่ตัว
ตัวได้วัตถุตัวนะครับ
ครับ
37,000นะครับสามตัวแล้วเนาะ
ครับ
1 2 3นะครับ37,000ต่อได้ทุกตัวอายุนาทีได้ไรกันเขาเนาะ
ครับ
โอ้คือคักแท้ มาจากข้อเดียวกันเลยบ่เนี่ย
ครับ
เอ๊ะนะครับเตือนเลย นะสามตัวนี่คือกันหมดเลยเอาอีพอมาความเบิดนะครับผมขอโทษครับ
097
ครับผม
115
ครับผม
6150
6150คุณพ่ออย่างเนาะครับผม
พ่อเตียง
พ่อเตียงมาจากไหนพ่อ
บ้านเจียว
บ้านเกี้ยวบ้านเกี้ยวนี่เนาะ
ครับ ครับ
โอเคมันพ่อขอบคุณครับผม
ครับผม
ถ่ายอย่างเนาะครับผม
ไอตูนครับ
พี่ตูนมาจากตัวครับพี่มันนี่
มานี่แหละครับนี่
แม่นไปแล้วพี่เนาะ
แม่นครับ
ผมขอแม่แหลกกับงานมาพี่
ครับ
สูงอะไรไปเลยครับพี่นี่
สูง134 35นี่แหละครับ
34 35ลูกพ่ออะไรเนาะพี่นี่
ลูกไอ สายเพชร
สายเพชรบ่ครับนี่
ครับ
โอ้ เนื้อหนังเต็มเลยเนาะ
ครับ
แข้งขาไงนะครับ มีนะครับแก้มจำครบเลยโอ้โหนะครับงามๆเลยนะครับพี่น้อง แค่หลอกแค่หลังครับสวยๆนี่นะครับ ถ่ายงามๆเลยนะครับ พี่ตูนเปิดเวลานะครับ
95ครับ
อะไรพี่
95ครับ
95,000
ครับผมตัวออกร่องได้
ตัวลองได้นะครับ นี่แต่ตัวงามเนาะมันนี่เนาะครับ95,000ความสูงประมาณเท่าไหร่พี่ตูน
นะครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ความสูง
34ได้ครับ
34ได้นะพี่น้อง
34 35นี่แหละ
นะครับ ต้นโตพอดีนะครับเนาะ
ครับผม
หูหักดีเนาะ
อัตลักษณ์มาเต็มอยู่ดอก
เต็มไม่ได้ครับ <laughs> งามๆเลยนะครับผม95,000ครับพี่น้องนะครับตัวลองได้
ครับ
พี่ตูนครับพอตัวนี้ได้ไหมราคานะครับตัวน้อยนี่ สาวน้อยนี่
ตัวสาวน้อยนี่
ว่าบ่
65ครับ
65นะครับเนาะ
ครับ
จักปีจักเดือนแล้วเนาะพี่ครับ
ควาย2 ปีนี่แหละครับ
ประมาณ2 ปีนะครับเนาะ
ครับ เขากล้องนี่แหละเขากล้อง
65นะครับโอ้สีเหลืองงามเลยครับนี่
อันนี้
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งตาด้วยครับ
ก็มีอยู่ครับนี่
อ๋อนะครับจับจ่ายอยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับครับ
ครบอยู่นะครับ ท้องครบแข้งขาดี
ครับผม
งามเลยนะครับ65ได้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมบอกราคาผิดนะ
ครับ
นะครับนี่
เอาก็หาไปเลี้ยงหาตัวมันงามราคาถูก
โอ้ต้นตัวดีนะครับผม อ๋อไปตัวนี้มันมาดิ
ตัวนี้ทองเก้าเจริญครับ
ทองเขาจะเดือนให้นี่ใบวะ
มีครับมี
มาผมขอเบิ่งใบเบิ่งก่อนนะขอบคุณครับ อันนี้อู้อ่างเป็นไหม นะครับสวรรค์เพื่อนนี่ นะครับอ่างยังไงเลยพี่น้องเนี่ย ความสูงนะครับพี่ตุล
143บวก
บ่ขาดเนาะ ประกันบ่
ประกัน อยู่42อะไร 43 อะไรครับ
42 เนาะ
บ่ลดอยู่แล้ว42
นะครับ จะลุกมาจากตัวอะไรนี่
4ในท้องครับ
สีในท้อง
ครับผม
นะครับตัวอันนี้ก็ นะครับทองเก่าเจริญครับพี่น้อง พี่ตุลจะเดือนแล้วครับนี่
9 เดือนแล้วครับ
9 เดือนแล้วบ่พี่
แม่นครับ แต่นะ
เดือนหน้าเนาะครับเนาะลูกคลอดโอ้ยนะครับ
แม่นครับ
อ่างไงเลย นะครับ หาเงินพุ่มสวยเลยนะครับ สวรรค์พุ่นเนาะคุณไหมโอ้ยในท้องคือตัวใหญ่เนาะ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
เบิ่งเอาท้องเพิ่นแม่ตัวเบิ่งโอ้โดนะครับ
<laughs> ครับ เบิ้งเอาครับเบิ้งเอารถบานนี้พี่น้องเบิ้งเอา
อ๋อขอพี่ตุลขอราคานะครับพี่เปิดไปได้นะครับ
เปิดไว้27ครับ
270,000เนาะ
ครับ
โอ้เอาไปรุ่นกินน้องเลยนี่ โอ้ยนะครับสวรรค์เพิ่นนะครับ ใหญ่คักใหญ่แน่นะครับ อ้างเพิ่นไหม โอ้งาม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 ครับนี่270,000ครับผมพี่ตูนครับผมขอเบอร์โทรนะครับพี่
082ครับ
ครับผมพี่
105
ครับผม
1028ครับ
10
ห้อยตุน
ห้อยตุนห้วยใส่พี่ตอนนี้
น้องซ้อครับ
น้องบอซ้อนเลยวะพี่
ครับ
โอ้เอานะครับ พี่น้องมากครับก็โทรหาพี่ตูนได้เลยนะครับนี่
ครับ
เอาไปรุ่นกินน้องเลยนะครับนี่อ้างคนง่ายครับนะครับนี่
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
โอ้สวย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 
เขากล้องเขากล้อง
270,000 ครับ
270,000 พอ ต่อรองได้ครับ
อ๋อพี่ตูนครับผมมันขอบคุณครับพี่คร
ครับขอบคุณคัรับ
บผม เจยังนะครับผมซื้อยังครับ
อันใดจ้ะ
พี่ยังพี่ที่ยังครับ
ติ๋วจ้ะ
พี่ติ๋วเนาะ
จ้ะ
มาตะวันไหนพี่
ไออำเภอประจักษ์จ้ะ
อำเภอประจักษ์
ธนาการฟาร์ม
อ๋อโถพี่ผมขอเบิ่งแม่พันธุ์หน่อยนึง
จ้ะ
สูง
สูง145บวกค่ะ
145บวกนะครับ ครับลูกปูด้วยเนาะ
จ้ะลูกตัวผู้
ลูกเพิ่นก็ได้ ลูกครบปีไปเลยพี่เนี่ย
อายุปีหนึ่งค่ะ
ปีนึงเนาะ
ตัวนี้เป็นลูกควายดอน
ลูกค่อยดอน
แชมป์บุญเกิดแชมป์ควายดอนชลบุรีหาสมัยจ้ะ
ครับผม นะครับ ผมขอเบิ่งแม่นี่นะครับ145นะครับ
แม่นี่เป็นลูกของลานชลบุรีจ้ะโตมัน
ลูกเป็นลูกเล็กพอเลย
แม่นจ้ะลูกลานชลบุรี ตอนนี้ท้อง4 เดือนจ้ะผสมลูกเก้าเจริญไว้จ้ะ
ต้องไปพี่ ใส่ก็จะเลื่อนไป4 เดือนเนาะ
อัลตราซาวด์แล้วรับประกันท้องจ้ะ
คือประกันทุกอย่างเลยว่าไงซะ
แม่นค่ะ
นะครับ นะครับ สูงครับนะครับผม
ตักตัก ตักลูก
เพิ่นจะตื่นแน่พี่
มันตื่นค่ะบ่เคยเข้าตลาดเลย
แม่ ครับผมแม่ครับผม ตื่นแน่นะครับ
เพิ่งเอาออกจากฟาร์มมา
พี่จิวผมขอราคานะครับพี่
280,000ค่ะ
280,000
280,000แม่กับลูก
280,000แม่ลูกนะครับเนาะ
จ้ะ
ก็คือแม่เพิ่นก็145บวกนะครับ กับลูกไส้นะครับผม
ท้องแน่นอนจ้ะ4 เดือน
ประกันท้องเลยเนาะประกันท้องนะครับใส่พอจำนวนไว้
ค่ะประกันท้องอัลตราซาวด์แล้ว
นะครับมาเข้าตลาดครับพี่น้องแต่ว่ามาเจอกล้วยใหญ่ครับ ของพี่จิวนะครับพี่จิวบอกที่ตั้งฟาร์มนะครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นไปหาครับผม
อำเภอประจักษ์เลยค่ะ
อำเภอประจักษ์เลยในตัวบ้านน้ำม่วงมันยังมันเป็น
อ๋อบ้านหนองลุ่มหกอำเภอประจักษ์
น้องพุกนะครับพี่โอ้นะครับ
จ้ะ อยู่ธนาการฟาร์มจ้ะ
เดี๋ยว ธนาคารฟาร์มนะครับเนาะ มีโอกาสให้บ่ตอนไปยามไหมนะพี่เด้อ
จ้ะ
ครับผม พี่จิวผมขอเบอร์นะครับผมขอโทษครับ
087
ครับผมพี่
1105
ครับ
109
109นะครับผม โอ้นะครับเอาพี่มันครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
จ้า
ครับ
พออย่างเนาะครับผม
สุพรรณครับ
พอพันเนาะ
ครับ
มาตะวันไหนพ่อแรง
น้องคอนแสน
น้องเมืองแสนทางสามเผ่าบ่
สำห้าวนามราชภัฏ
โอเคนะครับ อันนี้แม่พันธุ์นี่สูงแล้วนะครับพ่อนี่
สูง137เลย
37
37อัพแล้วเราวัด 38ท้อง3 เดือนกว่า
ทองบ่พอตอนนี้พ่อ ทองบ่ 3 เดือนกว่าใส่พอได้ไปครับ
ใส่ปังแปดริ้ว
ปังไปเรื่อยใบหลอดครบ
ใบหลอดครบอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
ลูกโค บุญเศร้าเรียบร้อยเนาะ นะครับ138นะครับ แข้งขาดีนะครับโอ้หางเงานะครับ ต้นโตดีนะครับ แข้งขานะครับ ราคาเดี๋ยวพ่อวันนี้พ่อเปิดไปได้เลยครับ ว่าไปแล้วเลย
อยาก100,000
ฮะ
100,000
100,000ถ้วนๆเลย
100,000 ถ้วน
อ๋อ นะครับ พอฟังนะครับ
ต่อรองได้หน่อยๆ
ต่อนิดนึงเนาะ
หน่อย
นะครับผมเอานะครับโอ้แต่ว่าต้นตัวมันดีเนาะ
ครับ
นะครับนางนาดีนะครับนี่ ได้ลูกไม่จะตัวแล้วนะพ่อนี่
เพิ่นว่าได้ลูกตัวหนึ่งมาท่าน
ตัวสองให้ทองนี่บ่
ตัวสองในท้อง
แต่ว่าลูกแยกไปแล้วนะครับเนาะ
ลูกยากไปแล้ว
โอ้100,000นะครับต่อได้พร้อมนะครับเอาพ่อผมขอเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทร
087
ครับผม
22
ครับผม
123
123คุณพ่อ
78
อ๋อ78คุณพ่อยังครับ
สุพรรณ
พ่อสุพรรณนะครับผมบ้านแถวบ้านสามเผ่าครับพี่น้อง
ครับ
นะครับอุดรเท่านี้แหละเอาพ่อมันขอบคุณครับ
ครับ
พ่อยังเนาะครับ
พอสว่างครับ
มาจากบ้านไหนพ่อ
ตะบันเสี่ยงไหม
มาเชียงคุณนะ
เสี่ยงโบราณ
น้องหานคุณนะ
หนองหาน
เอามาจากตัวพ่อมื่อนี่
เอามาสองตัว
เป็นแม่ลูกป่ะครับเป็น
แม่ลูกเป็นแม่ลูก
ลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ลูกแม่
ลูกแม่จะเปลี่ยนจะปีแล้วครับนี่ลูกเพื่อนเนี่ย
แม่ปีกว่านี่ละ
ปีกว่า ในท้องมื่อนี่
ท้องสิบ่ทันได้สมดอกมันยังไม่ได้สม
มันสม ลูกปีกว่าเลยเด้
ได้ปีกว่า
ยังไม่สมอยู่ลูก
ยังบ่มีค่อยผู้สม
ลูกมันห่างบ่
อยากลูกห่างบ่มีค่อยผู้สม
นะครับนี่ แม่มันสูงอะไรเนี่ยเนาะครับความสูง
สูง135 36นี่แหละ
35 36นะครับเอาอีกราคาอีกพอว่าไปไหนครับราคา
ครับขาด17
17 170,000นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาผมขอเบอร์โทรนะครับพ่อครับ จำได้บ่
082
ครับผม
591
ครับผม
2683
2683นะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่คอกอยู่ฟาร์มมีบ่ครับพ่ออยู่บ้านนะ
มีอยู่
มีอยู่มีตัวไหนแน่ครับ
เมค่า170,000
สูงอะไรไหมครับ
แม่ลูก
แม่ลูก
สูง140
140 170,000เนาะ
170,000
ครับเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อนพาให้หมดโทรหาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมมันขอบคุณครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวครับพี่กับน้องให้ไปเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับผมยอดเจริญฟาร์มนะครับเด้อมาจากอำเภอกุดจับ
ครับผม ครับ
จังหวัดอุดรธานีครับผม
ครับผมไอ้เอาตัวเดียวมาครับมือนี้
แม่นี่แม่สาวลูกแรกครับผม
แม่สาวลูกแรก
ลูกของเบิ่มพันล้านนะครับเด้อได้2 เดือน
ใช้ลูกอ่ะ
คุณครับลูกคนไปเรียนด้วยครับ เอาพี่เร็วเร็ว อยู่เนี่ย
เอาแม่ก็ได้เอา
ครับผม
แม่ก่อนแม่ก่อน
แม่สูง140ครับ
140
ครับผมแม่สาวลูกแรกครับฟันคู่แรก
นะครับหนามงามเลยนี่
ครับผม
คนจับตาพวกนะครับ
ครับเชื่องครับ
เชื่องมาได้
เชื่องครับเชื่องนี่ครับลูกมาแล้วครับ
มาแล้วบอกแล้วเบิ่งลูกกันเหรอ
ครับผมลูกเบิ่มพันล้านครับผมมีใบมีหลอดครับ
ลูกผู้ลูกแม่เนี่ย ผู้แม่นี่ใช่
ตัวผู้ครับ
ลูกผู้ใบหลอดครบ
ครับลูกแม่หมด ยังแต่ลูกผู้
เดี๋ยวลูกผู้เนาะ โอ้นะครับแข้งขาดีลูกเพิ่นก็ได้ นะครับ
ขาเง่าได้แม่แล้วครับ
หายากได้แม่สูง140เป็นทองแรกได้เนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็บางอยู่นะครับเนาะ
ครับผมท้องว่างพร้อมผสมครับ
โอ้หนาเป็นงามเลยเนาะ
ขึ้นได้ 3 มือย้อนหลังเลยครับ
หนาเป็นสวยดี
ย่อลูก ย่อ
เดี๋ยวมาไทยอีกเดือนมันไว้เขาใส่เนาะเดือน2 เดือนหมดแล้วมันเขาใส่นี่
ครับผม
โอ้นุ่มมันหัวใหญ่ดีทำนี่นุ่มสีโตครบเลยนะครับ
อีก20 มือทับได้เลยครับ
นี่ไว้ โอ้ต้นโตดีนะครับนี่
ครับ
เอาพี่ยอดผมขอฟังราคานะครับพี่
เปิดไป190,000ครับผม
190,000ได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้ครับ
นะครับ เอาพี่ยอดผมขอเบอร์โทรได้
เบอร์โทรกับ 065-581-3289 ครับผม
ครับผมครับ ยอดเจริญฟาร์มได้เนาะ
ยอดเจริญฟาร์มอำเภอกุดจับครับไปหามาแวะกันนะพี่น้องเด้อ
โอเคครับผมมาขอบคุณครับเอาตัวนี้มาครับมือนี่
ให้ได้ควายงาม
แม่ครับ แม่ลูกครับ
แม่ลูก
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่อีก
ครับ
ลูกแม่ได้ฮอดเดือนไหมเนี่ย
ประมาณเดือนกว่าๆนี่ละ
เดือนกว่าๆเนาะเอานี่นะครับงามๆเลยลูกแม่นะครับผม โอ้ เปิดอ่างแน่นอนเนาะแต่คนขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับผมนี่
ครับ ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง
เอาขอราคาเลย
ราคา65ครับ
65,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับ
ให้ลูกมาจากตัวแล้วนอนนี่เนาะ
ลูกกระจิต
โอ้ตัน ลูกสามเนี่ยบ่
สามได้ยี่ดอก
สามเลยเนาะ สามบางบ่
ครับท่องแล้ว
ท้องเราบ่เนี่ย
ท่องแล้ว
ท้องบ่ได้ ใส่บ่ได้ไว้
ท่ องกันพ่อคุ้มฝูง
พอมาเท่าไหร่เนาะ
ครับ
โอ้65นะครับท้องเราบ่ได้ประกันท้องบ่เนี่ย
ประกันท่อง
ประกันท้องอีกห่วย ซื้อ2ได้3ตัวเนี่ยแน่นอนนะวะ
ไปทับเลยดิ
ทับเราเป็นบ่
ครับ
โอ้โหดแต่ว่า ครับแล้วนะครับ65,000เนาะ ครับผมนี่เอาไอ้ขอเบอร์นะครับผมเบอร์โทรนะ
เบอร์ 065
ครับผม
290
ครับผม
8700
8700เนาะ
ครับ
ซื้อยังครับไอ้
ซื้อเหลิมครับ
พี่เหลือมเนาะเอามันมาให้ขอบคุณครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
เอาเลยเอามาครบหนึ่งบ่พ่อ
พูดเอาแม่นไปหมด <laughs> เดี๋ยว
เอาไล่ทีละตัวผมลูกฟังหน่อยนี่ เอาครบหนึ่งก่อนนี่ราคาได้ป่ะนี่
13 5
13 5แม่พันธุ์สูงอะไรนะครับนี่
139
139อยู่ทองบ่พ่อนี่
ก็บ่รู้เด้อของก็ซื้อมาได้2
เงินบ่
มื้อ
เอานะครับ
แต่ว่าคาดว่า ถึงสิมีก็บ่ยัก
ไม่ คัน139แม่ลูกนี่ ราคานี่เอาไปโลดนี่ นะครับนี่
เนี่ยลูกมันก็สุดรอครับ
โอ้สุดรอเนาะ
ซ้ำเจ้าของอ่ะ
สีสูงเท่าแม่เรา
เจ้าของก็ซื้อสุดรอเด้
<laughs> โอ้แข้งขาดีลูกโตบ่ได้เนี่ยพ่อ จักคือกันแม่นบ่แต่ว่าตุนโอ้แข้งตุน เพิ่นสวยดีเนาะเพิ่นรอดีเนาะคุณนะ แข้งขาดีนะครับนี่ ปีได้บ่วันปีได้บ่
บ่ได้บ่
บ่มันบ่
ได้ปี
ยังบ่เข้าปีดีบ่เนาะ
กล้วยอย่างหนึงก็สิ10 เดือน
10 เดือนเนาะอ๋อสูง10
คันเก่ง
เดือนนี่คือสูงคักแท้ ครับเพิ่นเรียนแม่นบ่เนาะ
ย่านอยู่10 เดือน
วัน10 เดือนเนาะเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นลูก ดีอยู่นี่ผมว่านะมันก็
ถ้าเป็นตัวแม่มันก็15แล้วเนี่ย
สิสูงเท่าแม่อะไรแม่นะ
แต่แม่แต่ตัวนี้น่ะ คันไปแปลงเพศได้ย่านมัน
อันนี้ 135นะพ่อเนาะ
135
135,000เอาพ่อตัวที่สองเลย เฮ้ยล่ะ
อันตัวนี้ขายแล้วล่ะ
ผ้าทั่วเนี่ยผ้าทั่วเนี่ยได้ด้วย
ขายแล้วตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยนี่ ตัวนี้
ตัวนี้ขายแล้ว
ขายแล้วเอาคำเอาตัวบ้านขาย อันนี้ของพ่อป่ะนี่
อันตัวนี้11 5
11 5แม่เดียวบ่
แม่เดียว ขายลูกมันแล้ว
ขายรู้มันแล้ว
11
ราคาเดียวพ่อป่ะนี่
5
11 5สูงเลยป่ะนี่
137ตัวนี้
137อ๋อก็หนาแท้ นะครับหนาดีเนาะ
ตัวนี้34 500
แต่34,500นี่บ่34,500นะครับนี่
ช่วงเช้าๆอากาศหนาวอากาศเย็นนะครับดูแลสุขภาพ
เบิดไปพ่อเบิดไป
ก็แล้ว
อ่ะขอเบอร์โทรนะครับผม
093
ครับผม
228
ครับผม
4467
4467เนาะพ่อสุดรอนะครับมันเทื่อม โอเคพ่อประมาณขอบคุณครับพี่นุอันนี้เป็นโคมที่สองไงเนาะ
ครับคนที่สองครับผม
เอา ผม
ลูกมังกรขาวครับ
ลูกมังกรขาวมีใบอยู่หรอใบหลอดมีบ่
ได้4 เดือนมีใบมีหลอดครับ
อ๋อ4 เดือนใบหลอดครบนะครับ
ครับ
แม่พันธุ์มันสูงแล้วนะครับแม่เผือก
แม่มันสูง136บวก
ไม่สิว่าไกลอยู่บ่
อ่างใหญ่ๆ
นะครับนี่136บวกนะครับ โอ้ยนั่นเป็นเปิดแค่นี้เนาะ ขอราคาหน่อยพี่นุ
270,000ครับผม
270,000เนาะ
ครับ
ตัวบ่137 38ไว้
ครับผมถ้าเอาตั้มไว้ก่อนครับบอกลูกค้าตั้มไว้ก่อนพระเจ้าจะไม่เสียใจ
เอาตั้งกันเนาะ เอา 36เนาะ 36เนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่า ลูกผู้เมียอะไรลูก
ลูกก่อนขาเขาโตเมีย
ตัวเมียเอา
ครับ
นะครับ270,000นะพี่น้อง งามๆในลูกสาวเพิ่นนะครับ
ครับลูกสาวหน้าตาดีครับ
ตอนนี้แม่เพิ่นท้องไหม
แม่ยังครับแม่ยังมาท้องพาขึ้นรอบนี้ครับผม
เอาตัวไหนมาครับเมื่อนี้พี่
เอาแม่ลูกลูกขุนเขาครับ
แม่ลูกลูกคุณเขาแม่พันธุ์สูงแล้วนะพี่
แม่สูง142ครับผม
142บ่ขาดไหมเนาะ
ครับแม่ผสมปังแปดหลิว
โอ้ยาว
ยังไม่ผ่านรอบ
ยังไม่ผ่านรอบ
ครับ
โอ้ยนะครับ มีแต่ตัวงามนะครับเสียโนเพื่อน
ครับ
อามานะครับผมปอดอ่างมันไหมพี่142นะครับผม อันนี้เป็นลูกสาวป่ะพี่
ลูกสาวครับลูกสาว
ลูกสาวคุณเขาเนาะเนาะ
ครับ
ว้าตัว นะครับแข้งขาดีครับพี่น้องนะครับเป็นลูกสาวของเจ้าคุณเขานะครับ พอเพื่อนกับว่าตันซี่ตันตามตันซี่ครับพี่น้องนะครับ ความสูงก็อยู่165ครับผมตัวนี้นะครับลูก เจ้าคุณเขานะครับผม อ๋อแข้งขาแม่นะ
แข้งขาไงครับ
เอาไงถ้าซื้อลูกได้แม่เนาะ
ครับซื้อลูกได้แม่ครับ ลูกมันขายบ่แพ้ครับขาย250,000แม่มันบวกกัน40,000
เอาผมขอราคาคมนี่นะ
แม่ลูกเปิดไว้290,000ครับ
290,000ได้เนาะ
ครับผม
เอาให้เราซื้อลูกกับพ่อแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้นี่ครับลูกเพื่อน นะครับลูกเจ้าคุณเขานะครับ ก็ถือว่าใจลูกเด็ดขาดนะครับพอพันตัวนี้นะครับผม กับบอสันก็เห็นหลายตัวแล้วนะครับมื้อนี้ของลูกเจ้าคุณเขานะครับ พี่นุประมาณ เดือนกว่าว่าแย่ เดือนกว่าว่าอายุเพื่อนน่ะ
อายุประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนแล้วบ่
ครับ4 เดือน
4 เดือนแล้วบ่นี่
ครับผม
บ้า4 เดือนไหม นะครับเอานะครับพี่นุเปิดไป290,000นะครับพี่นุขอเบอร์นะครับไป
082
ครับผม
121
ครับผม
2295
2295เนาะ
ครับ
เสียนุนาขานะครับพี่น้องนะครับผม
ผม
เอาพี่น้องครับเสียงดังไรนะครับผมไล่แล้วครับพี่นุสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาไหมนะครับอันพ่อยังครับผมเสียงครับ
สิออน
พอเนาะเอาผมขอไอ้ลูกผู้ใดพ่อนี่
ครับ ลูกอ่อน
เบิ่มบ่
เบิ่ มพลัน
มีใบมียังบ่ว่า
แต่ว่าก็บ่ได้ใบมานำแล้ว
บ่ได้มีใบเนาะ
แต่ว่าก็เบิ้งตัวรถ
มาเบิ่งตัวเอานะครับความสูงร้อยไปได้ว่าร้อยความสูงอะไรความสูงน่ะ
เบิ้งตัว ความสูงนี่ประมาณ108 138
138เนาะ
ครับ
แข้งขาดีบู๊นะครับนี่ แต่ว่าผมไม่ไปได้พี่น้องเด้อนะครับมาเบิ่งตัวเอา นะครับนี่ อายุน่าจะอยู่2 ปีนะครับกว่าๆนะครับผม 2 ปี
2 ปี 2 ปีไป
4 เดือน5 เดือนเนาะประมาณนี้นะ
ครับ
ครับผม โอ้ตาเพิ่นเนี่ย ประมาณนี้นะตาแก้มแก้มโอ้ห้องครบหมดเลยนะครับนี่ แข้งขาดีนะครับนี่ต้นโตดีเลยนะครับนี่งามๆเลย เอาพอผมขอราคานะครับตัวนี้ครับ เปิดไปเท่าไหร่
เปิด250,000
250,000
ครับ
สองโอ้แม่งกระพีไปจับตาดีแล้วนะ งามๆเลยครับเอานี่ครับนี่นะครับ
ถ้าต่อรองอะไรอยู่หรอครับ
ต่อรองได้พอเนาะ
ต่อรองอะไรอยู่
เอามาจากตัวพ่อมือนี้ว่า เอามาจากตัวครับ
ฮะ เอามาสองตัว
มาไพ่ผมตัวซ้อนเลย เอา นะครับ
เนี่ย250,000
อันนี้ราคาอะไรพ่อนี่
ตัวนี้ราคา ตัวนี้ราคา65,000
65,000ลูกผู้ใดครับ
แต่ว่าก็ลูกพ่อเดียวกัน
อ๋อพ่อเดียวกัน
ได้8 เดือน
8 เดือน อู้สูงไงเนาะเนาะ60,000นะครับ นี่นะครับค้นหาไงพี่น้องนี่นะครับ ของพรนะครับผมนะ โอ้แต่ว่าหน้าตามันดีนะวะเนาะ
ตาแก้มแก้มจ้ำ
ครบหมดเลยเนาะ ข้ออ่องแตกโบเล็บดีเบิดเลยนะครับ
ครับ มันพี่กับน้องกันนะครับ
พี่กันว่างกันเลยนะพ่อนี่
พี่กับน้องกัน
นี่ นะครับงามๆเลยเปิดไป60,000บ่หูพ่อบ่เนี่ยอันนี้
65,000
บ่หูพ่อบ่เนี่ย
กับพ่ออันเดียวกัน
บ่เบิ่งเหมือนกันบ่
เบิ่งเพื่อน
อ๋อเอา
ก็เบิ่งเอา
เบิ่งเอาเนาะ
คันว่ามันคือ
คือเขามาเอา
มาเอา
คือเขามาเอานะครับคันบ่คือก็ เนาะบ่ได้ว่านะครับเอาพ่อผมขอเบอร์นะครับเบอร์โทร
088
ครับผม
058
ครับผม
2074
2074พ่อบ้านยังครับ
บ้าน เชียน้ำ
บ้านขนาดนี่เนาะเอาโอเคพ่อมาขอบคุณครับวันนี้ก็นะครับเบิดเวลาแล้วครับพี่น้องครับผมจะได้อำลาพาจากแล้วนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกนะครับ ท่านที่รับชมคลิปจนจบ นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเด้อนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับผมพอกันคลิปหน้าบ่ทำมื้อนี้ลาแล้วสวัสดีครับ